แล้วอ้วนจังเลย มาเดินมาเดินมา เดินมาเดินมาเดิน อุ้ยอุ้ยตายแล้วตายแล้วอุ้ยตัวน่ารักจังเลยตัวเล็กอ่ะ อุ้ยอุ้ยตัวเล็กจ้ะมาถ่ายหน่อย อุ้ยมาแล้ว อ่ะถ่าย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  ถ่าย มาถ่ายถ่ายถ่ายหน่อยถ่าย ตัวเล็กว่าไงลูกโอ้ยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยอันนั้นน่ะ โอ้โหถ่ายอ้วนด้วยนะอ้วน ยายค่อยๆเดินนะยายนะ ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน มา สวัสดี สาวน้อยอุ้ยหลานยายต้อม โอ้ยหลานยายต้อมน่ารักมากเลยเบิ้งที่เบิ้งเบิ้ง <laughs> ทำไมหนี <laughs> เขาถ่ายเต็มแบบเต็มๆหน่อยอุ้ยแต่หลานใครวะสวยชิบหายนะ
ถ่าย
เหลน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 
เหลนเหลน เหลนแล้ว
เหลนเหลนเหลนอ่ะไอคนนี้หลานนะคะ คนนี้หลานเนี่ยนี่หลานคนเก่ง อันนี้เหลนเหลนเหลน <laughs> ยายกวาดหน่อยเอากวาด กวาดแล้ว เอาช่วยยายกวาดเฮ้ยเอาช่วยยายกวาดหน่อย <laughs> เอากวาดดีๆลูกเอากวาด กวาด เอาช่วยยายหน่อย <laughs> โอ้ยเก่งว่ะ ชมสวนกันสองแม่ลูกเขาชมสวนนะเนี่ย อ่ะเดินชมสวนกัน อ่ะ เอาบ๊ายบาย เอามา ชมสวนชมสวน เอ้ย เล่นอะไรเนี่ย ฮะ หนูเล่นอะไรอ่ะ ฮะ เล่นอะไรลูก
ยิ้มหวานก่อน
ยิ้มหวานนะชี้ ฮะ ยิ้มหวานหน่อย อุ้ยหลานยาย เฮ้ยให้หันมาหน่อย มองกล้อง มองกล้องมองกล้องหน่อย